ดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกิฟซี่
สวัสดีค่ะคุณโจโจ้
โอเค วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมวันนี้วันอะไรคุณกิฟซี่
วันนี้วันหยุดชดเชยค่ะ
วันหยุดชดเชย
ของวันอาสาฬหะวันเข้าพรรษาและชดเชย1วัน
อือฮึ
เป็นอาทิตย์รวมกัน5วันสำหรับหยุดพักผ่อนยาวๆกันไป5วันค่ะวันนี้เรามีโปรแกรมไปไหนดีคะ
ทุกทีจะถามคุณกิฟซี่ว่าเป็นวันอะไรเพราะตอนนี้เป็นคนที่จะไม่ค่อยจำวันแล้วคุณกิฟซี่
อืม
เมื่อก่อนเคยถามคุณกิฟซี่วันอะไรตอนนั้นคุณกิฟซี่บอกวันศุกร์วันเสาร์
ใช่
วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคุณกิฟซี่
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์วันนี้ชดเชยวันนี้คุณกิฟซี่ก็เรื่องของเรื่องเนาะเพราะว่าเวลาที่มีโอกาสตรงกับคุณกิฟซี่แล้วคุณกิฟซี่ว่างจะไม่รีรอช้าเลย
อืม
นะแล้วก็อย่างหนึ่งวันนี้ ดีใจได้เห็นแสงแดดละ เพราะว่าเมื่อก่อนพอเห็นแสงแดดปั๊บจะชวนคุณกิฟซี่ไป ปากน้ำของจังหวัดสตูล
อืมค่ะ
ให้คุณกิฟซี่ทายปากน้ำจังหวัดสตูลอยู่ตรงไหนเขตสตูล
ปากนารา
โอเค <laughs> สิ่งที่ผมนะครับกับกัลยาณมิตรคุณกิฟซี่เราจะไปกันก็คือปากน้ำของจังหวัดสตูลเวลาที่มีแสงแดดนะฮะ แล้วก็ จุดนี้เราสามารถเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินได้
ใช่สวยมาก
นะครับสวยมากสวยมากจริงด้วย
ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่แบบเกือบสมบูรณ์100%เลยนะ
แล้วก็ในเรื่องของโอโซนล่ะคุณกิฟซี่
โซนเหรอมาเลยค่ะเต็มปอดเลยค่ะ
โอโซนดีนะ
มากอืม
แล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวประมงด้วย
ใช่
นะเพราะว่ามันอยากจะบ่งบอกว่าจังหวัดสตูลน่ะนอกจากมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็ยังมีวิถีของชาวประมงอ่ะ
อืม
คือเอาง่ายๆนะถ้าเรามีเงินสักเล็กน้อย
อืม
ถ้าเราไม่ขี้เกียจ
อืม
ถ้าเราขยันรู้จักวิธีหาของกิน มันหาง่ายมากเลย
ใช่มันไม่อดหรอกค่ะ
เนาะ
ใช่มันอยู่ได้
อยากให้คุณกิฟซี่คุยเรื่องเหล่านี้ให้ฟังหน่อยเพราะว่าเวลาไปไหนกับคุณกิฟซี่เนี่ยว่าคุณโจ้เราโชคดีเนาะเราอยู่ในจังหวัดที่เราสามารถหาทรัพยากรธรรมชาติได้
เรื่องอะไร อืม
แล้วคุณกิฟซี่เคยบอกว่าคนอีสานอะ เห็นไหมเมื่อก่อนเขามีผักริมรั้วมีอะไรเขาก็เอา
ใช่
มากินได้อะไรได้แต่ของเราเนี่ยมากกว่านะ
อ่า ใช่คือคนอีสานเนี่ยเขา เหมือนกับคนสมัยก่อนอ่ะเขาจะกินผักเป็นแบบเหมือนกับข้าวอ่ะ
อ่าฮะ อ่า
ไม่ว่าเขาจะมีอะไรแต่ว่าต้องมีผักเยอะๆเขาตกใจในการที่จะเห็นเนื้อสัตว์มากๆไง
อืม
เพราะบ้านเขาแบบค่อนข้างจะแห้งแล้งแล้วก็มื้อไหนถ้ามีเนื้อสัตว์อ่ะเขาจะแบบ happy อ่ะ นานๆถึงจะมีแต่ถ้าผักเนี่ยเขากินกันเป็นแบบตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นแบบคนอายุเยอะๆกิน
อ่า อืม
ทุกมื้อต้องมีผักเพราะฉะนั้นผักเขาจะมีแบบปลูกเต็มรั้วบ้านไง แทนว่า
คุณกิฟซี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวปรับโครงสร้างให้ดูวิวทิวทัศน์ด้วยแล้วก็อยากให้คุณกิฟซี่แชร์ในเรื่องของโอกาส
อ๋อได้ได้
เพราะว่าคุณกิฟซี่เวลาคุยกับคุณกิฟซี่เนี่ยFC ทุกท่านครับเวลาผมคุยกับกัลยาณมิตรคุณกิฟซี่นะครับบางครั้งสิ่งที่ผมได้มาคืออาหารสมองนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า ทำให้เห็นว่าเอ้ยในพื้นที่ของเรามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะ
อืม
แต่เราจะบริหารการจัดการอย่างไรนะครับเปลี่ยนแป๊บนึงนะคุณกิฟซี่นะครับ โอเคนะครับคุณกิฟซี่เดี๋ยวก็ขอปรับหน้ากล้องเนาะ
อืม
ก็ตามไลฟ์สไตล์ของเราว่าเราไปที่ไหนเห็นบรรยากาศสวยงามแล้วก็ทิวทัศน์สวยงาม
อืม
แล้วก็เกิดปัญญาจากสิ่งแวดล้อมเราก็จะมาสนทนากัน ตรงนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการนำเสนอว่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพียงแต่ว่าเราอยากใช้ ประสบการณ์อยากใช้วิธีการคิด อยากใช้การแชร์ความคิดที่เป็นประโยชน์นะครับกับในเศรษฐกิจยุคพอเพียงจริงๆเลยซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าตอนนี้ทุกอย่าง ราคามันแพงไปหมดเลย
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันเอาประสบการณ์มาแชร์กันนะคุณกิฟซี่นะ
ค่ะ
โอเคคุณกิฟซี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาแชร์ประสบการณ์กับคุณกิฟซี่แล้วก็ขอให้คุณกิฟซี่เนาะได้แชร์มุมมองคุณกิฟซี่ที่เป็นอาหารสมองนะครับที่เขาได้คุยกันเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่า
อืม
เราอะไรนะ บางพื้นที่ไม่เหมือนพื้นที่กับเรา
อืม
ทรัพยากรเขาอาจจะน้อยกว่าเรานะแต่เราต้องยอมรับหลักของภูมิศาสตร์ในแต่ละเขตท้องที่
ใช่ ถูก ใช่
นะครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องบางที่มีแต่ผัก
ใช่
นะฮะ
คือสภาพแวดล้อมภูมิประเทศภูมิอากาศมันเอื้อไงเหมือนภาคใต้มันสมบูรณ์นะ ภาคใต้เป็นภาคที่น่าอิจฉามาก มีทุกอย่างมีพื้นดิน ที่อุดมสมบูรณ์มีต้นไม้สีเขียวที่เราเห็นอยู่ แต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบตั้งเคยไปเที่ยวนะทางอีสานก็จะแบบดินแดงแห้งแล้ง น้ำที่ตักมาจากหนองน้ำอ่ะเป็นสีแดงไงซึ่งสมัยนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้นะแต่ว่าสมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วไม่เห็นส่วนใหญ่คุณสังเกตไหมคนอีสานจะเดินทางมาหางานทำในภาคกลางหรือไม่ก็ภาคใต้ที่มันมีความสมบูรณ์
ทรัพยากรสมบูรณ์
เขาจะ happy แบบจะมีความสุขมากว่าอะไรก็ไม่ต้องซื้อไง
อือฮึ
เพราะสามารถเดินรายทางอะไปเด็ดยอดกฐินมากินกับข้าวเหนียวกินกับส้มตำอะไรเงี้ยเพราะทุกวันยังเห็นอยู่นะสภาพคนที่เราเจออะนะว่าเขายังเด็ด ไอ้พวกกฐินริมรั้วมากินกับข้าวเหนียว ซึ่งเราเห็นอยู่ทุกวันนะบ่อยๆซึ่งเป็นแบบถ้าเป็นทางโอ้โหนะ หาแทบไม่ได้ไง
คุณกิฟซี่ขออนุญาตนิดนึงเนาะ
อืม
ตอนเนี้ยเวลาที่เรามีโอกาสได้ไปไหนคุณกิฟซี่อะนะเราก็จะแชร์กันเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะ
อืม อืม
กับทรัพยากรธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมกับ ลักษณะภูมิประเทศที่เราอยู่กันเนี้ย
ใช่
คุณกิฟซี่จะให้แนวคิดเราตลอดเลยว่าคุณโจ้ ถ้าจังหวัดสตูลเนี่ยบ้านเรานะขอให้ขยันใช่ไหม
ใช่
ขอให้ขยันขอให้รู้จักวิธีการทำหากินพวกเราจะไม่มีวันอดเนาะ
อืม จริง
เพราะว่าธรรมชาตินี่มาเยอะ
ใช่
ให้มาเยอะเห็นไหม เนี่ยตอนนี้ก็ถ้าเกิดสังเกตจากการที่เราสองคนนะครับได้พูดคุยกันเพื่อที่จะมีเจตนาตรงที่ว่า เรียกประมาณว่าเนาะ มาสร้างในความคิดกัน
อืม
นะฮะมาสร้างวัคซีนในความคิดกันหมายความว่า ถ้าเกิดจังหวัดไหนมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์มีทะเลก็ในทะเลในป่าโกงกางหรืออะไรแล้วแต่มีสัตว์ที่สามารถนำมาบริโภคได้
ใช่ค่ะ
นำมาไปรูปเป็นอาหารได้มันก็เป็นต้นทุนที่ดีแล้วนะคุณกิฟซี่นะ
ใช่ แล้วมันก็ปลอดภัย <laughs> ถูกไหม
อ่าใช่
ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีทุกอย่างว่าเป็นธรรมชาติสร้างมาไง เพียงแต่เราต้องขยันหน่อยเงี้ยว่ามันมีแหล่งอะไรที่เราสามารถไปหาหรือไปจับมา ทานได้ก็นะ
มันดีต่อสุขภาพ
ถูก
แล้วก็ในยุคเศรษฐกิจเราต้องประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายกันนะเนาะ
มัน ใช่ ใช่แล้วมันดีต่อสุขภาพร่างกายไงสุดท้ายอ่ะ
อืม
มันไม่มีสารปรุงแต่งเลยเพียงแต่นั่นไง วิธีการที่ได้มาไง มันต้องปรับแนวความคิดใหม่อ่ะ
แสดงว่าตรงเนี้ยมันถ้าเกิดเราสรุปใจความ
อืม
ที่คุณกิฟซี่ให้ข้อคิดอะเนาะ มันในเมื่อมีโอกาสแล้วเนาะ
อืม
เราก็ควรจะใช้โอกาสให้เป็น
ใช่
แล้วก็ใช้โอกาสให้ถูก
อืม
แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษาโอกาส
อืม
เนาะบางครั้งที่เนี่ยป่าชายเลนบางทีเมื่อกี้ยังเห็นคุณยืนตกปลากันเลยอะ
อืม ใช่ค่ะ
นะมียืนตกปลามีการลงไปหาปูดำไปหาหอยตามป่าชายเลน
ใช่ อืมนั่นก็คือหนึ่งอิ่มนะคะได้มาหนึ่งอิ่มหนึ่งมื้อ
เนี่ยครับ
ซึ่งแทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรเลยไง
อืม
เพียงแต่ถึงเวลาคุณก็มาหย่อนเบ็ดนั่นคืออาหารธรรมชาติที่คุณได้มาโดยที่คุณ
ในจังหวัดสตูลนะครับนอกจากจะมีสิ่งดีๆทางธรรมชาติเนาะ สัตว์พิเศษที่มันหายากก็ยังมีอยู่เนาะก็คือค่างแว่น นะครับกระกานก อกหวานอะไรนี่แหละที่เคยนำเสนอใน EP แรกๆนะเดี๋ยวไงก็ไปถึงปากน้ำกับกัลยาณมิตรคุณกิฟซี่ก็จะนำภาพสไลด์สวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมเหมือนทุกครั้งนะครับผม
เราติดตามชมนะคะ
ครับคุณกิฟซี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ กิฟซี่มาด้วยกันคุณกิฟซี่ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วครับ
กำมะลังค่ะ
เนาะตรงนี้ก็เป็นปากน้ำของจังหวัดสตูล นะ
สวยนะ
โอเค
ตอนนี้น้ำกำลังลดใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ในช่วงน้ำลดจากคุณกิฟซี่นะครับเราจะสามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามเนาะเราก็จะเห็นเทือกเขาสันกราคีรีที่เราเคยคุยเอาไว้ <laughs> คุณกิฟซี่จำได้ใช่ไหม
ใช่
นะครับเนี่ยครับเหมือนที่ได้คุยกันมาในรถกับกัลยาณมิตรคุณกิฟซี่บอกว่านะครับจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์มีโอโซนที่ดีนะครับแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลไม่ว่าอาหารเนาะอาหารทางทะเลก็คือสัตว์น้ำ
ที่สุดที่สุด
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มีปูมีปลามีหอยนะครับเดี๋ยวมาดูปูกันนะครับ เดี๋ยวอยู่ไหนแล้วล่ะคุณกิฟซี่ปู นี่คือปูทะเลนะครับซึ่งอยู่ เห็นไหมครับ
ไม่ใช่
สิ่งที่บอกทุกท่านเอาไว้ว่านะครับจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่ สมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่มีตัวเดียวนะครับถ้าเราซูมไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนี่ก็อีกหนึ่งตัวครับผม นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ ใครยังไม่มาเที่ยวจังหวัดสตูลนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ลองมาแวะเยือนจังหวัดสตูลบ้างนะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่เราได้เกริ่นไปในวิดีโอนะครับก่อนหน้านี้นะครับได้นำภาพของปูทะเลนะครับ ตรงปากน้ำจังหวัดสตูลคือตรงท่าเรือตะมานนะครับเราก็ยังจะสามารถเห็นสัตว์ทะเลบางจำพวกนะครับในพวกหอยนะครับที่เกาะตามเสาหิน นะครับผมหอยพวกนี้ทานได้นะครับเอาไปบริโภคได้มันน่าจะเป็นหอยเดียวกับหอยนางรมไหมคุณกิฟซี่
ตัวเล็ก
มันก็เป็นหอยนางรมชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งไซส์ของเขายังเล็กอยู่นะครับผมแต่ถ้าปล่อยเอาไว้ให้เวลานานเข้าไปเรื่อยๆก็จะเป็นหอยนางรมนะครับที่สามารถนำมารับประทานได้นะครับจากการที่เราพูดคุยกันนะคุณกิฟซี่เนาะ นะว่าทะเลของจังหวัดสตูลนะครับยังเป็นทะเลที่สมบูรณ์นะครับขอให้เรารู้จัก ขยัน นะครับแล้วก็รู้จักการหาสิ่งของมาบริโภคให้ลดค่าใช้จ่ายในภาวะเศรษฐกิจพอเพียงเราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้นะครับนำมาสร้างเป็นอาหารให้กับพวกเราได้ ดำรงชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆเนาะ นะครับเดี๋ยวก็จะนำวิวทิวทัศน์นะครับมาฝากนะครับปากน้ำจังหวัดสตูลสวยมากครับ โอโซนดีด้วยสวยด้วยทรัพยากรธรรมชาติก็ยัง สมบูรณ์อยู่ด้วย นะครับผม นะครับเราทัศนียภาพ180องศานะครับ ป่าโกงกางก็ยังสมบูรณ์นะครับ ป่าโกงกางสมบูรณ์ท้องทะเลสมบูรณ์โอโซนสมบูรณ์อากาศบริสุทธิ์นะครับ ถ้าท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ก็มีความสนใจจะมาเที่ยวจังหวัดสตูลนะครับชาวจังหวัดสตูลยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับในการที่จะมาเยือน ข้างบนแล้วก็สามารถได้ชมมีเหยี่ยวด้วยนะครับเหยี่ยว ทำไมเราถ่ายไม่ติดเหยี่ยวล่ะคุณกิฟซี่ <laughs> เขาบินไปไกลละ โอเคครับงั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกิฟซี่มาด้วยกัน
ค่ะท่านผู้ชม